Let's enter into the new world. Into the New World โชว์ด้านสดใสของเด็กสาว แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นตามฝันให้ถึงที่สุดค่ะ ต่างจากอีกโชว์ที่เน้นเสน่ห์ของเกิร์ลกรุ๊ปแข็งแรงมีพลังในเพลง Vroom Vroom นะคะ เป็น 2 เพลงแบ่งกลุ่มโชว์โดย 18 คนสุดท้ายในรายการค่ะ Idol Survival CHUANG ASIA ที่ออกอากาศมาแล้ว 2 เดือน และถึงคิวประกาศผลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ บนเวทีส่งท้ายรายการค่ะณ The Pinnacle หอแสดงใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ก็เป็นค่ำคืนที่จัดเวทีพิเศษ ให้สาวๆ ได้แสดงความสามารถและบอกความในใจ ที่มีต่อความฝันแฟนคลับ และรายการที่เปิดโอกาสให้พวกเธอค่ะ ตลอด 2 เดือนในระยะเวลาออกอากาศนะคะ ผู้เข้าแข่งขันก็ต้องผ่านด่านการเป็นเด็กฝึกหญิงจาก 70 คน 10 สัญชาติเอเชีย เพื่อไปสู่ 9 คนสุดท้ายค่ะ ที่จะได้เดบิวต์ในฐานะศิลปินไอดอล โชว์ร้องเต้นแรปและการแสดงทักษะหน้าเวทีรวมไปถึงหน้ากล้องด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้ lead mentor ทั้ง 5 จากศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังค่ะ เต้นศิลปินเกาหลีเชื้อสายไทย จากบอยกรุ๊ปเววี่รวมถึงไมค์พิรัตเจฟซาเตอร์ เนเน่พรณพันธ์นะคะ มารวมพลังกันปั้นเด็กฝึกหรือว่า trainee ค่ะ ใน top 9 คนคะแนนสูงสุดนะคะได้แก่เฉาอี้หยูจากจีนค่ะ ตามมาด้วยรูอันจากญี่ปุ่น และเด็กไทย 2 คนด้วยกันค่ะ ติดลำดับ 3 และ 4 ก็คือไผ่หลิวกับยีนส์ ในโชว์ปิดท้ายค่ะ mentor ทั้ง 5 ถือได้ว่าได้ส่ง trainee ก้าวเข้ามาสู่โลกการทำงานจริงนะคะ ซึ่งคิดว่ายังต้องผ่านอะไรอีกหลายอย่างกับกิจกรรม 3 ปี จากนี้ไปกับการเป็น Genies วงไอดอลที่มาจากรายการนี้ค่ะ
I think I was just being, I think it's about honesty, telling them what I was thinking when I was going through the same thing. Yeah. And
แจ็คสันหวังบอกว่าตื่นเต้นกับเวทีสุดท้าย และทำให้คิดถึงจุดเริ่มต้นของ trainee ว่าต้องก้าวผ่านอุปสรรค ยินดีที่ได้ถ่ายทอดอย่างซื่อสัตย์จริงใจ ถึงสิ่งที่ตัวเองได้ผ่านมาตอนฝึกหัดเช่นกันค่ะ เพื่อให้เป็นประสบการณ์กับไอดอลใหม่ๆ ที่มีความฝันและมีพลังการทำงานค่ะ
กันค่ะก็ใจหายเพราะว่าอยู่กับรายการนี้มาค่อนข้างนาน4 ปีแล้วแล้วก็เหมือนดู เทปที่วนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจแทนน้องๆด้วยค่ะที่แบบว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ฝากเชียร์น้องๆ
ตั้งแต่วันแรก stage show แรกใน audition เนี่ยก็ มีความพัฒนาที่ก้าวกระโดด มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยทุกคนพัฒนาไปเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance skill dance skill singing skill หรือไม่ก็พวก mindset อะไรพวกนี้คือทุกคนพัฒนาขึ้นมาหมดเลย แล้วก็จิตใจเข้มแข็งขึ้นกันมากเลยนะครับผม
ค่ำคืนนี้ก็เหมือนกัน จะมี 9 คนที่ได้เดบิวต์ในขณะที่อีก 9 คนเนี่ยก็เดบิวต์เหมือนกัน แต่เป็นไปในอีก stage หลาย ๆ stage ของชีวิตของเขาในการเป็นศิลปินของเขา เพราะฉะนั้นแต่ 9 คนเนี้ยมัน เป็นการสู้และฝ่าฟันกันมา แล้วก็ พัฒนาตัวเองกันมามาก เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่ตัว mentor ที่แบบภูมิใจในตัวเขา ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่แบบติดตามและ support น้องอ่ะวันนี้ 18 คนเนี้ยกับแฟนๆของน้องพวกเขาคือต้องแบบตื่นเต้นมากๆ
การมาเป็น mentor ของสาวเนเน่พรณพันธ์นะคะ มีจุดเชื่อมมาจากการเป็นสาวไทยที่สร้างปรากฏการณ์คว้าอันดับ 5 ค่ะ จากการแข่งขันช่วง 2020 และเป็นผู้ช่วย mentor ในรายการช่วง 2021 หรือถือได้ว่ามีชื่อกับรายการมา 3-4 ปีนะคะ คราวนี้เห็นความพิเศษจากการถ่ายทำในประเทศไทยค่ะ โดยมีคนรุ่นใหม่จากไทยและต่างประเทศ สมัครกันมามากกว่า 9,000 คน ตัวเลขนี้กำลังบอกถึงเทรนด์ความสนใจของวัยรุ่นหญิงค่ะ ฝันจะก้าวสู่โลกของการเป็นศิลปินไอดอล ซึ่งที่ผ่านมานะคะรายการช่วงเนี่ยมีมาแล้ว 4 ซีซั่น และได้รับความสนใจจากผู้ชมทั่วเอเชียค่ะ เช่นไทย เวียดนาม เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย และอินเดีย จนมาถึงรายการ CHUANG ASIA ค่ะ ถูกคิดผ่าน Ecosystem เช่นการสร้าง community และกลยุทธ์คอนเทนต์ของรายการบันเทิงระดับนานาชาตินะคะ
Thanks everybody.